นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะคะ ห้ามยืนนะ ห้ามยืนนะคะ เซฮายกับฮาร์ปจะขี่รถไฟห้ามยืนนะจ๊ะ ไฮ หมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้วเลย สนุกไหมคะ เนี่ยพี่ไฮมองเห็นรางรถไฟหรือเปล่า Oh no. โอ๊ยหายไปกับป้านะ บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ย
HarpHi TV HarpHi TV
ฮาร์ปฮาร์ปเรามีตั๋วขี่ปะ ป้า ตั๋วหนึ่งให้ฮาร์ปตั๋วหนึ่งให้ไฮ นี่ไง
ขี่ได้เหรอ
อาฉีกเอาตั๋วตรงนี้ไปให้พี่เขาตั๋วตั๋วเครื่องเล่น ขึ้นไหมฮาร์ป ขึ้นขึ้นตรงไหนคะรถไฟ โอเค เดี๋ยวพี่จอดให้ พี่จอดแล้วฮาร์ปขึ้นเลยไฮขึ้นไหม ถามพี่เขาก่อนอ่ะขึ้นเลยพี่ฮาร์ปขึ้นโทษนะคะต้องต้องยื่นตั๋วไหมคะ อ่ะอยู่กับน้องอะค่ะ
ไปไม่ได้
เซฮายเอาน้องไหม นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะคะ ห้ามยืนนะ ห้ามยืนนะคะ เซฮายกับฮาร์ปจะขี่รถไฟห้ามยืนนะจ๊ะไฮ พี่ไฮจ๋า แม่ต้องคุมไฮไง แม่ต้องไปกับไฮ ไม่งั้นไม่มีผู้ปกครองดูแลป๊าป๊าเก็บคาเฟ่ไว้ อันนี้ตั๋วเรา ถือไว้นะ ถือตั๋วไว้นะ แซ่ถือตั๋วไว้นะ เราจะไปรถไฟแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ เซฮายจับน้องด้วย เดี๋ยวน้องตก โอเค เอาตั๋วมาให้แม่ เซฮายจะไปแล้ว อะไรนะ อ๋อ ได้ตั๋วแล้ว ขี่กี่รอบ ขี่รอบเดียวเนาะ อันนี้คือ อันนี้คือนั่งรถไฟชมเครื่องบินเหรอไฮ ไฮจ๋า ไฮ
เขาถ่ายเราด้วย
จริงเหรอ
เขาตามรถไฟ
ไม่รู้แล้วแต่เราอยากลง ไฮสนุกไหมคะ หมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้วเลย สนุกไหมคะ เนี่ยพี่ไฮมองเห็นรางรถไฟหรือเปล่า ไปแล้ว ไฮบ๊ายบายหน่อยค่ะ ฮาบ๊ายบายหน่อยค่ะ เฮ้ยไฮเครื่องบินไฮไฮจะเข้าไปข้างในอยู่ใช่ไหม เฮ้ย เหรอคะ หมดเวลาเซฮายให้ป๊าป๊าอุ้มลงจ้ะ โอเค อือหือ ฮาร์ปลง <laughs> ไหวเปล่า ไหวไหม โอ้โห เอาตั๋วให้ป๊าเร็ว อ่ะ โอ้โห โอ้ คราวนี้พี่ฮาร์ปนั่งตามอัธยาศัยเลยครับ ให้พ่อพาน้องไฮขี่ เซฮาย เซฮายเอาให้ป๊าเลยค่ะ ใจขึ้นเลย โอเค โอ้ รับน้ำหนักได้เหรอคะ โอ้ยไฮไปกับป๊านะ บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ย ฮาตามปะตามปะ ไปแล้วอ่ะ เซฮายกับป๊าไปแล้ว
ทำอะไรดี
เดินตามปะนี่นั่งอยู่ก้อนหินก็ได้นั่งอยู่ก้อนหินรอ ไปแล้วไฮกับป๊า
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ